ถ้าจะคุยเรื่องเขตแดนไทยกับกัมพูชา หรือเขตแดนไทยกับเขมรเนี่ยจริงๆแล้วต้องย้อนกลับไปในช่วงรศ. 112 ประมาณพ.ศ. 2436 มันเกิดอะไรช่วงนั้นอ่ะ ก็คือไทยกับฝรั่งเศสเนี่ย ได้ตกลงเรื่องเขตแดนกันเข้าไว้ เอ้ากำลังคุยเรื่องไทยกับกัมพูชาไทยกับเขมรแล้วไปเกี่ยวอะไรกับฝรั่งเศส ก็คือช่วงนั้นครับกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยได้ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ดังนั้นก็จะต้องคุยย้อนกลับไปถึงช่วงที่ฝรั่งเศสนะครับมาเป็นเจ้าของอาณานิคมแถบนี้ แล้วทีนี้ไทยกับฝรั่งเศสตกลงอะไรกันไว้ในเรื่องเขตแดน ก็คือนะครับเราจะใช้สันปันน้ำของภูเขาเป็นเส้นกั้นเขตแดน ภูเขาที่อยู่บริเวณนั้นก็คือภูเขา พนมดงรักหรือเทือกเขาพนมดงรักแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือ เทือกเขาพนมดงรักเนี่ยเป็นภูเขาที่มีลักษณะพิเศษ คือแทนที่เขาจะเป็นภูเขาแบบนี้นะครับแทนที่เขาจะเป็นภูเขาแบบนี้เขาไม่ได้เป็นภูเขาแบบนี้ครับแต่เขาเป็นภูเขาแบบนี้นะครับเป็นภูเขาแบบนี้ คือด้านหนึ่งมันจะเป็นหน้าผาแบบนี้เลยครับด้านหนึ่งเป็นหน้าผาแบบนี้ส่วนในด้านหนึ่งก็เป็นเนินค่อยๆค่อยๆเป็นเนินลาดขึ้นลาดขึ้นลาดขึ้นแบบนี้การใช้สันปันน้ำเป็นเส้นกั้นเขตแดนเนี่ยก็หมายความว่าสมมุติว่าฝนตกลงมานะครับฝนตกลงมาบรูมเนี่ย น้ำที่มันไหลลงไปฝั่งข้างนี้ นะครับก็ขอให้เป็นดินแดนของฝรั่งเศสซึ่งต่อมาก็คือดินแดนของกัมพูชาส่วนน้ำที่มันไหลมาทางทิศนี้ไหลขึ้นมาทางทิศเหนือเนี่ย ก็เป็นดินแดนของประเทศไทย จริงๆแล้วมันน่าจะจบไหมครับ มันน่าจะจบแต่ทำไมมันไม่จบ แต่ทำไมมันไม่จบต่อมาภายหลังครับฝรั่งเศสก็สำรวจตามแนวเส้นกั้นเขตแดนหรือแนวสันปันน้ำเนี่ยก็พบว่ามีปราสาทหินตั้งอยู่บนชะง่อนผาแบบนี้เนี่ย เป็นสิบปราสาท อย่างที่เรารู้จักกันก็คือปราสาทเขาพระวิหารปราสาทตะเมือนโต๊ดปราสาทตะเมือนธมปราสาทตาควายปราสาทอะไรต่างๆนานาเนี่ยอยู่บนสันปันน้ำแบบนี้ทั้งหมดเลย นะครับ จริงๆตามข้อตกลงที่ทำไว้กับฝรั่งเศสแสดงว่าตัวปราสาทเราเนี่ยอยู่บนดินแดนใครครับ ไอ้ดำมึงว่าปราสาทเหล่านี้อยู่บนดินแดนใคร ฮะ ขนาดหมายังรู้เลย แสดงว่าเมื่อตกลงกันเป็นแบบนี้แล้วปราสาทที่อยู่บนชะง่อนผาแล้วเนี่ยก็คือเป็นตกเป็นสมบัติของประเทศไทยหรือประเทศสยามในขณะนั้น แต่ฝรั่งเศสครับ เกิดอยากจะได้ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยมาไว้อยู่ในดินแดนของฝรั่งเศสแม้ว่าจะตกลงกันไปเรียบร้อยแล้วว่า ใช้สันปันนามเป็นเส้นกั้นเขตแดน ดังนั้นครับอีก15 ปีต่อมาครับฝรั่งเศสก็เลยแอบทำแผนที่ขึ้นมาใหม่โดยให้เขตแดนของฝรั่งเศสอะ วางเข้ามารอบๆปราสาทเขาพระวิหารแบบนี้ ก็คือแทนที่จะยึดตามสันปันนามเหมือนคราวแรกฝรั่งเศสแอบมกเม็ดครับ อาศัยช่องโหว่ของแผนที่มาตราส่วน1:200,000เนี่ย แอบขีดเส้นเขตแดนใหม่แบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ นั่นแสดงว่าตัวปราสาทเขาพระวิหารอยู่ในเขตแดนของฝรั่งเศสไปโดย อัตโนมัติเลยครับ ซึ่งต่อมาฝ่ายไทยเรานะครับ ฝ่ายสยามเนี่ย จะรู้หรือไม่ไม่แน่ใจ หรือว่ารู้แต่ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยต้องเงียบสงบปากสงบคำ เราก็ไม่อาจทราบได้ พอฝรั่งเศสให้เอกราชแก่กัมพูชา กัมพูชาก็เลยใช้แผนที่ฉบับใหม่ที่แนบท้ายสนธิสัญญาฉบับนี้นะครับ เป็นแผนที่หลักในการแบ่งเขตแดนกับสยาม ดังนั้นพอเอาเรื่องนี้ไปขึ้นศาลโลกครับ ศาลโลกก็เลยพิจารณาตัดสินยกปราสาทเขาพระวิหารให้กัมพูชาไปเมื่อพ.ศ. 2505 แต่มันไม่จบแค่นั้นไงครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าตามแนวสันปันน้ำเหล่านี้เนี่ยมันมีปราสาทหินอีกเป็นสิบๆปราสาท นะครับ ปราสาทตะเมือนโต๊ด ปราสาทตะเมือนธม ปราสาทตาควาย ซึ่งกัมพูชาเห็นโอกาสว่าเขาสามารถยึดปราสาทเขาพระวิหารเป็นของเขาได้แล้ว มันก็มีความเป็นไปได้ไงครับว่าปราสาทตะเมือนโต๊ด ปราสาทตะเมือนธม ปราสาทตาควาย ปราสาทอื่นๆเนี่ย มันก็น่าจะเป็นของเขาได้ด้วย ถ้าเขายึดแผนที่มาตราส่วน1:200,000 ซึ่งทางฝ่ายไทยเราก็คัดค้านมาโดยตลอดว่าใช้มาตราส่วน1:200,000 ไม่ได้ เพราะ1เส้นเท่ากับ 200,000 เส้น ฉะนั้น1เส้นเท่ากับ2กิโลเมตร ถ้าคุณลากแผนที่ผิดแค่เส้นเดียว นั่นหมายความว่าพื้นที่จริงเขตแดนจะขยับไป2กิโลเมตรไงครับ มันเลยกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนตลอดตามแนวชายแดน เพราะกัมพูชายึดแผนที่1:200,000 ในขณะที่ประเทศอื่นๆที่เขาเจริญแล้ว ประเทศที่เขาเป็นสากลอ่ะหลักของสากลคือต้องใช้1:50,000 แต่ทีนี้ไอ้ปราสาทอื่นๆนะครับ อย่างเช่นปราสาทตะเมือนโต ปราสาทตะเมือนธม ปราสาทตาควาย รวมทั้งปราสาทอื่นๆเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าในสนธิสัญญาที่ฝรั่งเศสแอบทำแบบมกเม็ดขึ้นมาน่ะ นอกจากขีดเส้นเขตแดนใหม่ จนกระทั่งเขาพระวิหารไปอยู่ในเขตแดนของฝรั่งเศสแล้ว ผมไม่รู้ว่าฝรั่งเศสมันขีดเส้นเขตแดนของตะเมือนโต ขีดเส้นเขตแดนของตะเมือนธม ขีดเส้นเขตแดนของปราสาทตาควายด้วยหรือไม่ แต่ถ้าฝรั่งเศสไม่ได้มกเม็ด ไม่ได้ขีดเส้นเขตแดนปราสาทตะเมือนโตตะเมือนธมและปราสาทตาควายเหมือนอย่างกรณีของปราสาทเขาพระวิหาร ขอให้เรามั่นใจได้เลยว่าปราสาทเหล่านี้เป็นของไทย 100%